สวัสดีครับ Socialcam คืนนี้ก่อนนอนก็อยู่ที่คอนโดนาอีฟเหมือนเดิมแล้วก็มีพี่ พี่อะไรอ่ะ พี่คนเนี้ย มาอยู่ด้วย
น้อยหนึ่งเมาส์
น่ากลัวมากอะทำไมน่ากลัวอย่างนี้
เธอพูดก่อน
น้อยหนึ่งเมาน่ากลัวมากค่ะขอบอก
มันมืดมันมืด แล้วก็นาอีฟนาอีฟอยู่นี่
แหม
แล้วก็แมวดำ
หนาวจังเลยอ่ะ
หนาวเหรอเธอไม่ได้ใส่กางเกงในเหรอ
ฉันไม่ได้ใส่กางเกงในนะ
ทำไมเธอไม่ใส่กางเกงในล่ะ
ฉันโดนขโมยกางเกงใน
เธอหนาวไหม
จะบอกอะไรให้ฟังนะครับคุณผู้ชมว่า
พี่ชาย
ไม่เมื่อเช้าเธอบอกว่าเธอชื่ออะไรนะ
ไม่ไม่ซ่า
คนที่ชื่อไมไมซ่าเป็นตุ๊ดทุกคนเลย
ไม่ชื่อก็เป็นตุ๊ด ตุ๊ดกว่าไม้ไม้ซ่าอีกนะ
คนที่ชื่อลงท้ายด้วยซ่าเวลาตั้งชื่อใน Facebook กับ Twitter อย่างเงี้ยลงท้ายด้วยซ่า จะเป็นตุ๊ด
พี่ชายไม่ไม่ซาเป็นตุ๊ส
ที่ไหนกล้ามใหญ่
ใช่ไหม
แต่
ใครบอก
ทั้งหมดนี้ไม่มีผู้ชายเลยนะ ผู้หญิงล้วนๆ ผู้หญิงที่ไหนกล้ามใหญ่
บ้าเหรอคำนำหน้าฉันยังเป็นนายอยู่นะ
นี่ไง
ฉันเมาอ่ะเธอ
เธอมีอะไรจะพูดกับทุกคนไหมจะหมดเวลาละ
อืมก่อนนอนคืนนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับยังพูดไม่ชัดอยู่เลยเจ็บปากอยู่ โดน เตะปากมา
มีไหม
ไม่มีละ แล้วก็น้อยหนึ่งเมาส์มีอะไรไหม
น้อยหนึ่งเมาส์วันนี้น้อยหนึ่งเมาส์เอาของมาฝากเอาไปไหนแล้วอ่ะ
ยังอยู่ค่ะ
วันนี้น้อยหนึ่งเมาส์เอาของมาฝากด้วยเป็นครีมชื่อว่า
ตุสครีม
เอามาให้ผมลองใช้นะฮะ เป็นครั้งแรกที่ใช้ครีมของตุ๊ด
ปกติใช้ของ
พูดเหมือนฉันเป็นเจ้าของเลยอ่ะฉันไม่ใช่เจ้าของนะ
ใช้แล้วจะเป็นตุ๊ดนะ
ฉันไม่ใช่เจ้าของนะ
เป็นครีม เป็นครีมรักษาสิวที่พี่หนึ่งใช้แล้วก็ดีขึ้นมากเลยนะ
ใช่ได้ผล
สังเกตจากหน้าพี่หนึ่งเนี่ย
ใช
เมื่อก่อนเป็นสิวเยอะแล้วตอนนี้หายไปละ
่ ใช่
จริงๆยังไม่อยากใช้แต่ว่า
แล้วอีข้างหลังเป็นอะไรอ่ะอีข้างหลังเป็นอะไรอ่ะอีข้างหลังเมาใช่ปะ
คนไหนคนไหน
นั่นน่ะ
หมุนไปฝั่งนี้
หรือว่าโดนผัวซ้อม
อ๋ออีกคนนึงหลับไปแล้ว อีกคนชื่อตอย
โอเค ยังพูดเรื่องตุ๊ดครีมไม่จบเลย
เอาตุ๊ดครีม
แล้วก็ลองใช้อยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สิวมันก็หายไปเยอะแล้วเพราะว่าใช้มาดำเฮง
มาดามเฮง
yes สบู่มาดำเฮงนะฮะ
yes
ใครที่
ใช้ กวนอิม
นั่นแหละ หนังหน้าถึงเนี้ยเป็นอย่างนั้นอะ
บ้า
โอเค ลองดูนะฮะ ใช้มาดามเฮงกับตุ๊ดครีมจะเป็นยังไง แล้วเจอกัน
เลิศ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เลิศ
บ๊ายบาย
ครับ
หนาวจังเลยฉันหนาว
ทำไมเธอไม่ใส่กางเกงใน
ฉันไม่ได้ใส่กางเกงในนะ ฉันโดนขโมยกางเกงใน
ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลย